นี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมถุนกันนะครับทุกคน ชาวเมถุนเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันเหมือนเดิมนะครับ ดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศ นะ ดาวตำแหน่งเนี้ยเขาจะช่วยอะไรรู้ไหมเขาจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ อะไรที่เราเคยสงสัย นะครับ โจทย์ ปัญหาที่เราแก้ไม่ตก นะ ปัญหาต่างๆที่เราแบบคิดไม่ออกแก้ไม่ตก เมื่อไหร่ที่ดาวมฤตยูมาอยู่ตรงนี้ เหมือนกับจะมาช่วยเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่เรา เคยติดเคยขัดเคยมีปัญหานะมฤตยูจะช่วยหรือช่วยค้นช่วย ขจัด ปัญหาต่างๆให้คลี่คลายนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งของมฤตยูนะ ถ้าเกิดเรามีความลับอะไรเนี่ย มฤตยูก็มาช่วยรื้อช่วยค้นเหมือนกันนะ บางทีอะไรความลับที่เราปกปิดซ่อนเร้นมานาน ไม่ให้ใครรู้ปกปิดไว้เป็น เหมือนกับเก็บไว้ในลิ้นชักอย่างดีนะ อยู่ดีๆมฤตยูนี่มารื้อมาค้นความลับถูกเปิดเผยนะครับ เพราะฉะนั้นดาวเนี่ยทุกดวงเนี่ย มีทั้งดีมีทั้งเสีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลให้ดีๆนะครับ ความลับอะไรที่มันลับจริงๆ เก็บให้สนิท อย่าให้ใครรู้นะครับ ไม่ต้องบอกใคร ยิ่งเป็น ความลับในเรื่องของการงานนะ เก็บไว้ก่อน ให้เราลงมือทำให้มันมีความสำเร็จก่อน แล้วก็ให้ความสำเร็จนั้นนะ เป็นคนเล่าเรื่องอีกทีหนึ่ง นะ อันนี้จะดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องของดาวมฤตยูนะ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสกันทุกคน ดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากภพเรือนปัตตนินะครับ ปัตตนิมากุมลัคนา นะ นอกจากปัตตนิแล้วนะครับ พฤหัสก็ยังมาจากกัมมะด้วย กัมมะมากุมลัคนา และดาวตำแหน่งเนี้ยเขาได้ทั้งองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมจริงๆในช่วงปีเลยนะ เพราะว่าพฤหัสนี่เป็นดาวปีเนาะ ในช่วงปีนี้ชาวเมถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตทั้งด้านการงานแล้วก็ด้านของความรัก นะครับ แต่ก็ ต้องดูนะว่าพฤหัสใครมาดีพฤหัสใครมาเสียนะ แต่โอกาสน้อยที่จะมาเสียนะครับ มาดีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากว่า ในทักษะเขาจะเป็นกาลีก็ต้อง รับมือไว้นิดนึงนะครับ แต่โอกาสน้อย อันนี้ก็เป็นการดูแบบภาพรวมๆนะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ตีว่า ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าความรักเนี่ยชาวเมถุนเนี่ยในปีนี้ดีแน่นอน นะครับ ดาวเสาร์ครับทุกคน ดาวเสาร์เข้ามาจากเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนกัมมะ นะครับ เรื่องของการงานก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางนะครับ เนื่องจากการงานอาจจะพาเราไปต่างถิ่น อาจจะพาเราไปดูงานต่างประเทศทางไกลนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปหรอกเพียงแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานนะครับ ได้จากงาน ได้งานใหม่แล้วก็ อำลาจากงานเก่านะอันนี้ก็เป็นได้นะครับ บางคนถึงกับเปลี่ยนงานแล้วก็มาเป็นนายตัวเองก็ได้เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมากุมลัคนาแล้วก็เขาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยก็อาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องมาเป็นนายตัวเองแล้วนะครับ มาดูดาวราหูนะครับทุกคนดาวราหูเนี่ยเขามาจากภพสุภะแล้วก็มาเป็นเกษตรในบ้านของตัวเองนั่นหมายความความเจริญนะครับความสำเร็จมีโอกาสเติบโตมั่นคงนะครับในปีนี้เลยเพราะว่าดาวราหูนี่เขาเป็นดาวปี เพราะฉะนั้นในภาพรวมๆปีนี้พี่ตี๋มองว่าชาวเมถุนเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนโยกย้าย หรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่ง มีโอกาสที่จะเติบโตมีความมั่นคงสูงในปีนี้นะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนนะครับทุกคนดาวเดือนก็คือดาวประจำตัว ของชาวเมถุนเริ่มเริ่มต้นเลยนะดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุนนะครับ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวพุธ มาอยู่ในเรือนการเงินนั่นหมายความว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย ก็จะยุ่งอยู่กับการหาเงินนะจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมดาวพุธจะย้ายนะครับมาอยู่ในภพเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้น ประมาณครึ่งเดือนแรกของชาวเมถุนนะจะยุ่งอยู่กับการหาเงิน หาเข้าหาออกนะครับอยู่ร่วมกับดาวเกต อาจจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างประเทศก็ได้แต่ที่แน่ๆนะดาวเกตอยู่ตรงนี้การเงินของชาวเมถุนเนี่ยไม่ค่อยอยู่นิ่ง นะ ไม่ค่อยอยู่นิ่ง จะมีโอกาสผันผวนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นะครับ อ่ะทีนี้ ดาวพุธเนี่ยเขายังมาจากพันธุด้วยนอกจาก นอกจากว่าตัวเราเนี่ยจะไปยุ่งอยู่กับการเงินแล้ว เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับก็จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย อาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นรถหรือว่าคนในครอบครัวนะครับมาช่วยเรา ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินอาจจะมาช่วยค้าขายมาช่วยร่วมกันทำธุรกิจนะครับอะไรต่างๆก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ชุลมุนวุ่นวายนะครับชาวเมถุน แล้วก็มาดูเรื่องของการงานนะครับ การงาน การงานก็คือดาวพฤหัส ที่เมื่อกี้พี่ตี๋พูดไปแล้วเนาะการงานดาวพฤหัสมากุมลัคนาแล้วเขาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วยก็เป็น ช่วงเวลาที่การงานค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็ มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับนอกจากการงานแล้วดาว พฤหัสนี่ยังเป็นดาวปัตตนิด้วยก็ ปัตตนิมากุมลัคนานะ นอกจากเป็นปีที่การงานรุ่งความรักก็ยังรุ่งอยู่ด้วยนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยมากุมลัคนานะครับจะส่งผลให้กับชาวเมถุนเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความสัมพันธ์ นะครับ แล้วก็ มาดูดาวอังคารกันทุกคน ดาวอังคารเนี่ยเขามาจากภพเรือนลาภะนะลาภะนี่มาอยู่ที่เรือนสหัชชะนั่นหมายความว่า ในช่วงในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวเมถุนเนี่ย ก็อาจจะ ต้องติดต่อ กับสังคมเข้าสังคมมากขึ้นนะยิ่งขยันยิ่งเดินทางยิ่งพูดยิ่งเจรจาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ โชคได้ลาภได้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเองนะแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเขายังมาจากภพอรินั่นหมายความว่าก็ต้องระวังเกี่ยวกับความขัดแย้งในการติดต่อสื่อสารนะครับ ติดต่อสื่อสารอะไรก็ต้อง ค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาอย่าใช้อารมณ์ระวังนะครับระวังเกี่ยวกับสหัชชะ จะเป็นปัญหากับเพื่อนนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์กุมลัคนานะครับซึ่งดาวอาทิตย์เขามาจากภพเรือนสหัชชะในช่วงเดือน กรกฎาคมเนี่ยชาวเมถุนอาจจะต้อง เหมือนกับพบเจอเพื่อนบ่อยอาจจะมีโปรเจกต์ลับๆนะ กับเพื่อนอาจจะมีโปรเจกต์ลับๆทำอะไรค่อนข้างที่จะ เป็นความลับ ยังไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้น การที่ทำอะไรกับเพื่อน ทำอะไรกับคนที่ มีผลประโยชน์ร่วมกันนะการพูดการเจรจาก็สำคัญนะครับอย่าใช้อารมณ์ นะครับ ต้องมีสติแล้วก็ ต้องใช้ความเป็นดาว พฤหัสเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก็คือมีคุณธรรมแล้วก็มีปัญญาให้มากที่สุด นะครับ ดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งนะดาวศุกร์นี่เขามาจากเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆนะโปรเจกต์ใหม่ๆของชาวเมถุนเนี่ยในช่วงนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง ปกปิดไว้เป็นอย่างดี นะอย่าให้แพร่งพรายยิ่งมีดาวฤกษ์อยู่อยู่คู่คู่ด้วยเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ใครรู้นะครับมิฉะนั้นโปรเจกต์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นหัวแถวนะ แล้วก็ปุตตะมาอยู่ในเรือนวินาศก็ต้อง เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอาจจะมีเกณฑ์ห่างกับเรา นะ แต่ อาจจะมีโอกาสที่จะลักษณะแบบ เดินทางไปต่างถิ่นไปศึกษานะครับไปเล่าเรียนเดินทางไกลนะครับมีโอกาสได้นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดใครมีบุตรหลานมีบริวารนะครับในช่วงนี้ ก็เป็นภาพรวมๆนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุน นะ ที่ต้องระมัดระวังนะครับในเดือนนี้พี่ตีเห็นก็คือการพูดการเจรจาการสื่อสาร นะครับก็ ต้องค่อยๆคุยกัน มีโอกาสที่จะทำงานกับคนใกล้ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการพูดการเจรจาก็อย่าให้กระทบกระเทือนนะครับต้องคิดก่อนพูดอย่าให้ มีความสัมพันธ์ต้องมีปัญหานะ แล้วก็ ที่เห็นชัดๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยพี่ตีเห็นว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเข้ามานะครับเพราะว่า ดาวค่อนข้างที่จะเอื้อให้กับสองเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่มองแล้วค่อนข้างที่จะดีนะ มีโอกาส อะไรก็คว้าไว้นะครับศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง นะ บางทีโอกาสดีๆไม่ได้มากันบ่อยๆนะรีบคว้าแล้วก็รีบ ทำให้สำเร็จนะครับพี่ตีก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมถุนแล้วก็ทุกราศีนะครับ ก็ดูดวงให้มีสติแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับแล้วทุกวันก็จะเป็นวันของเราแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ